สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ ในวันนี้นะครับคุณโหน่งจะมา สอนบทที่สองนะครับบทที่สองนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองนะครับในชั่วโมงนี้นะครับ จะไปพูดถึงเรื่องสิทธิเด็กเรื่องการละเมิดสิทธิเด็กนะครับเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ อ่าสิทธิเด็กนะครับ สิทธิเด็กที่เราเรียนกันตั้งแต่ป .สี่ นะครับมี อยู่สี่เรื่องนะครับมีอยู่สี่เรื่อง มีเรื่องอะไรบ้างสิทธิพื้นฐานของเด็กนะครับหนึ่งสิทธิที่จะมีชีวิตรอด สิทธิที่จะมีชีวิตรอดคืออะไร นะครับ คือคนหนึ่งคนมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยตั้งแต่คลอดนะครับ จนเกิด มีความเป็นมนุษย์นะครับจนเกิดมานะครับได้ใช้ชีวิตอยู่นะครับ คุ้มครองตั้งแต่ไหนคุ้มครองตั้งแต่คลอดมานะครับไม่ว่าจะปกติหรือไม่ปกตินะครับหรือจะพิการ นะครับทางร่างกายหรือจิตใจก็ตามนะครับจะได้รับความคุ้มครองในเรื่องสิทธิที่จะมีชีวิตรอดนะครับได้รับการเลี้ยงดูโดยพ่อแม่นะครับมี มี โภชนาการที่ดีได้รับการเลี้ยงดูที่ดีนะครับ ต่อมา เรื่องการได้รับการปกป้องคุ้มครองนะครับคุ้มครองจากอะไร อันตรายอันตรายที่จะเกิดขึ้น นะครับหรือการถูกล่วงละเมิดนะครับถูกทอดทิ้งอ่าอันนี้ครับ เป็นในส่วนของการได้รับการปกป้องคุ้มครองส่วนที่สามได้รับการพัฒนา เป็นยังไงครับ อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น นะครับได้รับการศึกษาได้รับการสนับสนุนนะครับอย่างเช่นที่เคยสอนไปตอนป .สี่ อย่างเช่น เราได้รับอาหารกลางวันได้รับนมนะครับได้รับเครื่องแบบอุปกรณ์การเรียนนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเทอมนะครับ ได้รับสิทธิต่างๆนะครับที่มีเฉพาะในส่วนของเราเท่านั้นได้รับการ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับในว่าในเรื่องการเรียนในเรื่องโภชนาการการเจริญเติบโตนะครับในเรื่องความรู้จะอยู่ในส่วน ของสิทธิที่ได้รับการพัฒนา นะครับ ส่วนต่อไปส่วนสุดท้ายคือสิทธิในการมีส่วนร่วมนะครับก็คือการที่เรา มีสิทธิในการแสดงออกแสดงความเห็นนะครับในระดับในระดับชั้นเรียนในระดับโรงเรียนนะครับหรือในระดับกลุ่มนะครับเหล่านี้คือสิทธิพื้นฐานของเด็กนะครับซึ่งเด็กทุกคนเนี่ยต้องได้รับความคุ้มครองนะครับคราวนี้เด็กเด็กคือใครเด็กก็คือมนุษย์ นะครับมนุษย์ทุกคนนะครับ ที่มีอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับก็คือเด็กนะครับยังอยู่ในส่วนของเด็กในเมื่อเป็นเด็กจะได้รับความคุ้มครองตามสิทธิเด็กนะครับสิทธิเด็กที่กล่าวมานี้สี่ด้านมีชีวิตรอดปกป้องคุ้มครอง ได้รับการพัฒนา และได้รับการมีส่วนร่วมนะครับอันนี้คือเนื้อหาตอนป .สี่ นะครับ อ่ะมาดูกับการละเมิดสิทธิเด็ก ครับอันนี้ คือส่วนของป ห้า นะครับที่เราต้องมาดูกันนะครับ ในนี้ในหนังสือเรียนนะครับอยู่ในหน้าห้าสิบสามนะครับห้าสิบสาม ถึงห้าสิบแปดนะครับแล้วก็นักเรียนจะมีแบบฝึกหัดนะครับในแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหก นะครับ ซึ่งครูจะกล่าวเฉพาะส่วนส่วนที่สำคัญและส่วนที่เป็นประโยชน์นะครับ ย้อนไปนิดนึงนะครับย้อนไปนิดนึง อ่า ย้อนไปนิดนึงสิทธิเด็กมีสี่ด้าน นะครับมีสี่ด้านถ้ายกตัวอย่างเช่นถ้าเด็กทารกถูกทอดทิ้ง อ่า เด็กทารกถูกทอดทิ้งนะครับ จะเป็นการละเมิดหรือจะถูกละเมิดสิทธิเด็กด้านใดนะครับก็คือด้านการมีชีวิตรอดอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนที่เหลือเนี่ยจะพูดถึงการละเมิดสิทธิเด็กนะครับเราจะป้องกันอย่างไร นะครับเราจะมีความรู้อย่างไรหรือเราจะ ไปแจ้งในหน่วยใดในหน่วยงานใดหรือหน่วยงานใดที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไปดูกันนะครับ เรื่องการละเมิดสิทธิเด็กเรื่องแรกครับ ด้านความเป็นอยู่และได้การได้รับการพัฒนา นะครับ มีอยู่ในเนื้อหาหน้า ห้าสิบสี่นะครับหน้าห้าสิบสี่ นะครับ ได้รับการพัฒนาคืออะไร ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่นะครับพัฒนาให้เติบโตทางด้าน ร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมนะครับ ต่อไปด้านการศึกษา ตามกฎหมายบอกไว้เลยนะครับ ทุกคนได้รับการศึกษาพื้นฐานสิบสองปีนะครับสิบสองปีก็ตั้งแต่อะไรครับ ตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กจนถึงชั้นมัธยมนะครับปวชปวสนะครับ ทุกคนต้องอย่างต่ำสิบสองปีนะครับสิบสองปีเพื่ออะไรเพื่อได้ได้มีความรู้นะครับในการไปประกอบอาชีพในการทำงานนะครับ อ้าวอันต่อมาอันที่สามการจ้างแรงงานเด็กนะครับ ตามกฎหมายนะครับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยนะครับเขาห้ามนะครับห้ามทำเขาเรียกอะไรเป็นรับจ้างทำงานยังไม่ได้ นะครับยังไม่ได้ ทำก็ไม่ได้นะครับไปทำก็ไม่ได้ทำในในคือทำได้รับค่าแรงตอบแทนนะครับคือการถ้าถ้าเด็กไปทำงานถือว่าเป็นการใช้แรงงานเด็กนะครับใช้แรงงานเด็กนะครับ จึงห้ามเด็กกว่าต่ำที่อายุต่ำกว่าสิบห้าทำงานนะครับ ต่อไปด้าน ที่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการกระทำผิดนะครับ อ่ะอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ บางทีบอกเออให้ให้อะไรให้ให้ไปส่งของให้นะครับโดยที่เด็กไม่รู้ว่าเหล่านี้ นะครับเป็นยาเสพติดนะครับก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องใช้เครื่องมือในการกระทำผิดนะครับ อันที่ห้าถูกทำร้ายทารุณกรรมกักขังนะครับเด็กบางคนนะครับเด็กบางคนเป็นไงถูกเฆี่ยนตีนะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับแต่แต่นะครับแต่ถ้าตีอย่างมีเหตุผล นะครับไม่ใช่เฆี่ยนตีนะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ปกครองในการเลี้ยงดูนะครับแต่ถ้าเป็น ไปอะไรไปโดนเฆี่ยนโดนตีหรือโดนกักขังทำร้ายจิตใจเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับอ่าสุดท้าย ห้ามเด็กไม่ให้มีส่วนร่วม <coughs> ส่วนร่วมยังไงเช่นนะครับในในหนังสือบอกว่างดทัศนศึกษานะครับ แต่แต่ในปีที่แล้วนะเราอยู่ในสถานการณ์โควิดก็เป็นไงครับ ก็ไม่ได้ไปทัศนศึกษาแต่เนื่องจากเป็นเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นสถานการณ์โรคระบาดนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะได้ไปไหนได้ไปเที่ยวได้ไปทัศนศึกษาได้ไปเข้าค่ายนะครับซึ่งเราก็ได้รับสิทธิส่วนนี้นะครับ ดูหัวข้อต่อไป แนวทางในการปกป้อง คุ้มครองตนเองจากการละเมิดสิทธิเด็กนะครับ อ่า อ่ะ อย่างแรกครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับความรู้สิทธิเด็กนะครับความรู้อะไรความรู้สี่ด้านใช่ไหมครับ ได้ได้รับมีชีวิตรอดนะครับได้รับการพัฒนานะครับได้รับการปกป้องมีส่วนร่วมนะครับ สองไม่หลงเชื่อคำชักชวนของผู้อื่นนะครับ ปัญหาที่เกิดกับเด็กส่วนใหญ่ก็คือ เป็นไงครับ ไปไปรู้จักนะครับรู้จักกับคนแปลกหน้า ไปรู้จัก จากคนแปลกหน้าแล้วก็ชักชวนไปไปทำสิ่งที่ผิดนะครับโดยโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะ ข้อสามมีปัญหาให้ปรึกษาพ่อแม่นะครับโดย โดยผู้ใหญ่เนี่ยเขามีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นเกิดปัญหาอะไรให้ไปหานะครับคุณครูไปหาพ่อแม่ นะครับอ่ะอันนี้สำคัญสำคัญหากพบเด็กถูกทำร้าย ให้ไปแจ้งผู้ปกครองครูอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ คือเราห้ามไประงับเหตุเอง ระงับเหตุการณ์เองนะครับต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ทำไมต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตัวเราอาจได้รับอันตรายนะครับ นะครับอ่ะหัวข้อต่อไป การปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยนะครับ อ่ะมี มีสามส่วนนะครับอันนี้ตรงกับหน้าห้าสิบเจ็ดที่เขาร่วมดูแลเรากันอยู่นะครับส่วนแรกเลยที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดก็คือครอบครัวนะครับครอบครัว ครับบุคคลในครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือญาติเรานะครับมีหน้าที่สั่งสอนอบรมให้เราเป็นคนดี นะครับ ต่อมาส่วนกลางส่วนรัฐบาลนะครับ ส่วนกลางส่วนรัฐบาลนะครับใครดูแลเราในเรื่องด้านสิทธิเด็กนะครับ กรมกิจการเด็กและเยาวชนสังกัดกระทรวงการคมนาสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ส่วนนี้ดูแลเรื่องเรื่องคุ้มครองเด็กนะครับเรื่องเรื่องการละเมิดสิทธิเด็ก และส่วนที่สามนะครับส่วนองค์กรเอกชนนะครับมีอะไรองค์การยูนิเซฟศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กหรือที่เราเห็นข่าวครับมูลนิธิมูลนิธิปวีณาใช่ไหมครับหรือไม่ก็คุณคุณบุ๋มปนัดดานะครับ เขาก็ช่วยเราในเรื่องส่วนนี้อยู่นะครับเมื่อเมื่อมีปัญหาหรือเกิดปัญหานะครับเราสามารถไปแจ้งหน่วยงานเหล่านี้ได้นะครับเขาจะเข้าเข้ามาดูแล นะครับเข้ามาดูแลเด็กนะครับ อ่าครับหลังที่จะอธิบายจบมาแล้วนะครับ โดยสรุปในสัปดาห์นี้นะครับเราเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับเราเรียนเราเท้าความเราเรียนเรื่องสิทธิเด็กนะครับที่เราเรียนป สี่นะครับมีสี่ด้านนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาดูเรื่องการละเมิดสิทธิเด็กนะครับอะไรที่เป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะครับอันนี้เป็นความรู้ของเรานะครับ เมื่อเราทราบความรู้เรื่องการละเมิดสิทธิเด็กไปแล้วนะครับเราจะปกป้องปกป้องตนเองจากการถูกล่วงละเมิดนะครับอย่างไร นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าเราไปพบไปเจอพบเห็นการล่วงละเมิดนะครับการละเมิดสิทธิเด็กนะครับเราจะไป ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องหรือไปแจ้งหน่วยงานเกี่ยวข้องได้ที่ไหนนะครับมันเป็นเป็นความรู้ในระดับชั้นป ห้า ของเรานะครับ ส่วนคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็นะครับเสร็จเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับเรา เจอกันในคลิปต่อไปในเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะครับก็ให้นักเรียนนะครับ ศึกษามาก่อนก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องนี้นะครับให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดสังคมนะที่สิบหกนะครับดูคลิปเสร็จแล้วเราก็ทำแบบทดสอบออนไลน์หลังเรียนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ